ป๊า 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 โทษครับโทษป๊า ป๊าป๊าป๊า ทำไมพวกคุณไม่พาเขาไปโรงพยาบาลอะ
คนป่วยไม่ยอมไปโรงพยาบาลครับ เขาบอกว่าตัวเองเป็นหมอ
ป๊า
โทษนะคะ คุณอาเป็นไงบ้างอะ
ไม่ดีเลย โทษนะ นะ
มีรอยช้ำที่ชายโครงด้านขวา
อาจมีเลือดออกในช่องเยื่อหุ้มปอด
เลือดออกในช่องเยื่อหุ้มปอดเหรออย่างนี้ก็ต้องไปโรงพยาบาลดิ
ไม่ได้เราต้องปฐมพยาบาลก่อน เราสองคนต้องช่วยกันระบายเลือดออกมา
งั้นต้องแทง ไอ ซี ดี ข้างบนมีอุปกรณ์อยู่เดี๋ยวฉันไปเตรียมเองฝากเตรียมอุปกรณ์ทำแผลด้วยนะคะ
ปานิดเดียวนิดเดียวนะ ปา ปา
มาละ
นี่ปันนะได้ยินไหมนี่ปันนะ อย่าเพิ่งหลับนะ
ป้าดีใจ ที่เห็นเธอสองคนอยู่ด้วยกัน ไม่ต้อง ไม่ต้อง ป้ารู้จักร่างกายของป้าดี ป้ารู้ว่าสักวันหนึ่ง วันนี้มันก็ต้องมาถึง
ไม่ได้ยินเสียงลมหายใจจากปอดด้านขวาจริงๆด้วย
ป้า ไม่อยากตาม
หยุดพูดก่อนป้าหยุดพูด
คุณอาคะ คุณอาต้องช่วยพวกเรานะคะ
ป้า ฟังนะ เดี๋ยวปันจะเป็นคนเจาะระบายเลือดออกเองทุกอย่างจะดีขึ้น พวกเราทั้งหมดจะไปที่โรงพยาบาลกันนะ นะ ขอถุงมือด้วยครับ ขอเป็นอดีตด้วยครับ นิดเดียวนะป้านิดเดียว ป้าป้า ป้าป้าป้า ป้า ป๊า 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 ป๊าอย่า ป๊า ป๊า